เป็นการยืนยันครับวันนี้วัน เสาร์ที่ 6 ปีพุทธศักราช 2567 ผมพาท่านผู้ชมมาชม วิธีทำการเกษตรแบบอินทรีย์ นะครับที่เห็นเสาตั้งอยู่นี่คือ ผมปลูกพลูนะครับ ปลูกพลูไว้ เพื่อจำหน่ายให้กับผู้บริโภคยังมีอยู่ ตลาดก็ยังกว้างอยู่ส่วน การยืนยันว่า ห่วงโซ่อาหารของสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ย มันสามารถที่จะดูแลกันเองได้วันนี้มาดูที่ต้นทุเรียนที่ผมปลูก เพาะ จากเมล็ดนะนำเม็ดมาจากชัยภูมินะให้ดู ว่าตะขาบเนี่ยมันช่วยได้จริงๆ ซึ่งวันนี้ก็เห็นที่ต้นทุเรียนนะครับคนละต้นกับต้นมังคุดเมื่อวาน ก็ตะขาบก็จะเดินหากิน สัตว์เล็กๆจะเป็นพวกไข่เพี้ยพวกเพี้ยตัวเล็กๆนะครับเราคอยดูแลต้นไม้ให้เราซึ่งต้นนี้ก็มี1ตัว ผมปลูกแบบต้นคู่นะครับ ตรงนี้ก็มีอีก1ตัว ซึ่งเล็กจิ๋วลงไปอีกก็คือตรงนี้ตรงยอดมอง ผมเห็นอยู่นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่ง สรุปแล้วต้นนี้ มีตะขาบทั้งหมด3ตัว นะครับในจุดนี้ ซึ่งขณะเดียวกัน ก็จะมีแมลง มาคอยเกาะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน นะตะขาบก็จะคอยเดินหากินอยู่ตรงนี้แหละ นะเป็นประโยชน์ในระบบนิเวศ ซึ่งการกำจัดกันเองเรียกว่าห่วงโซ่อาหารครับ